สวัสดีครับ คุณกำลังฟัง MINI Reader Podcast สวัสดีคุณผู้ฟังกันอีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ten minute Article อยู่กับผมเช่นเคย MINI Reader นะครับผม ในบทความวันนี้ที่ผมได้นำมาทำเป็น Article ผมมั่นใจว่าในช่วง work from home แล้วเราต้องกลับมาทำงานเนี่ย คุณผู้ฟังหลายคนอาจจะเจอภาวะที่ burn out หรือความรู้สึกเหมือนว่าไม่มี passion ในการทำงาน หมด passion ในการที่จะตื่นเช้าไปทำงาน หมด passion ในการใช้ชีวิตเนี่ย ซึ่งช่วงนี้ใครต่อหลายคนได้ให้ความสนใจหันมาตรวจสอบภาวะซึมเศร้าของตัวเอง และอาจจะค้นพบว่าอาการความทุกข์หลายอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิต เช่น คุณผู้ฟังอาจจะเครียด หดหู่ ขาดแรงจูงใจในการทำงาน หงุดหงิด ก้าวร้าว ซึ่งเข้าข่ายของโรคอาการซึมเศร้าเนี่ย แต่จริงๆแล้วอาจจะเป็นเพียงแค่ภาวะ burnout ในการทำงานนะครับ ปัจจุบันภาวะ burnout syndrome เนี่ย หรือในบางบทความอาจจะใช้คำว่าภาวะเหนื่อยล้าจากการทำงาน ยังไม่ได้ถูกให้คำจำกัดความเหมือนการวินิจฉัยโรคอย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งประสบการณ์ที่ผมได้เจอเนี่ย คือช่วงก่อนหน้านี้ก็จะมีช่วง work from home มาสักพักหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วพอผมต้องเริ่มกลับไปทำงานเนี่ย ผมรู้สึกเลยว่าพลังในการทำงานของผมมัน drop ลง passion ในการทำงานของผมมันลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลย ซึ่งผมก็รู้สึกแย่ที่ว่าเมื่อเราไปทำงานแล้วเรารู้สึกเหมือน burnout เนี่ย มันรู้สึกว่าพลังงานที่เราต้องใช้มันเยอะขึ้น เราเสียพลังงานไปกับการทำงานมากขึ้น ซึ่งหากคุณผู้ฟังพบว่าตัวเองเข้าข่ายอยู่ในภาวะ burnout อาจจะหมายความว่าเราต้องเพิ่มการพักผ่อนและเริ่มปรับสมดุลการใช้ชีวิตส่วนตัวและการทำงานในทันทีนะครับ ซึ่งบทความนี้ผมนำมาจาก the standard dot com ภาวะ burnout ในบุคคลทำงานมักเกิดขึ้นจากหลายปัจจัย อาจจะมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการทำงานนะครับ ตกอยู่ในสภาวะที่กดกดดันและเคร่งเครียดจากการทำงานนานจนเกินไป หรือคุณผู้ฟังอาจจะรับผิดชอบทำงานในส่วนที่ตนเอง อาจจะไม่ได้รักในงานที่ทำจริงๆ และหรือปรารถนาที่จะทำตามความถนัด ปัจจัยที่สองคือปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตของบุคคลนะครับ คุณผู้ฟังอาจจะทำงานหนักจนไม่มีเวลาพักผ่อนอย่างเพียงพอ นอกเหนือจากการทำงานแล้วยังมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ อาจจะเป็นครอบครัว ชีวิตนอกการทำงานหรือแม้กระทั่งอาชีพเสริม หรือคุณผู้ฟังอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์กับคู่สมรสหรือครอบครัวที่อาจจะมีปัญหาความขัดแย้ง รู้สึก insecure นะครับ ปัจจัยที่สามที่เกี่ยวข้องกับบุคลิกภาพ คุณผู้ฟังอาจจะเป็นคนที่ยึดติดกับความสมบูรณ์แบบ หรือที่เราเรียกกันว่า perfectionism ที่มีมาตรฐานในการทำงานสูงจนเกินไปนะครับ แผนที่เราวางไว้มันอาจจะไม่ค่อยยืดหยุ่น ต้องการที่จะควบคุมทุกอย่างให้เป็นไปในทางที่เราต้องการมากเกินไป หรือบางทีคุณผู้ฟังอาจจะมีความคาดหวังมากเกินความเป็นจริง ซึ่งผมได้นำวิธีในการที่จะรักษาอาการเบิร์นเอาท์ที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว เนื่องจากว่าผมผมเกิดอาการเบิร์นเอาท์เนี่ย ผมก็จำเป็นที่จะต้องอรักษาให้มันหายเร็วที่สุด เนื่องจากว่าหากเราที่จะหากเราต้องไปทำงานด้วยความรู้สึกที่เบิร์นเอาท์ในทุกๆวันเนี่ย ผมว่ามันเป็นหนึ่งในความทรมานที่เราต้องเจอตลอดชีวิตแน่นอน ดังนั้นผมมาแนะนำวิธีที่ค่อนข้างได้ผลให้คุณผู้ฟังฟังกันในวันนี้นะครับ วิธีที่หนึ่ง นอนพักผ่อนให้เพียงพอ กินอาหารที่มีประโยชน์ หลีกเลี่ยงการใช้สิ่งเสพติด ซึ่งหากให้ผมพูดง่ายๆก็คือ ลองหันมาดูแลสุขภาพตัวเองหากคุณผู้ฟังยังไม่เคยทำนะครับ หรือหากคุณผู้ฟังทำอยู่แล้วเนี่ย ลองนอนให้มันดีขึ้น กินอาหารให้ดีขึ้น เพิ่มเวลาออกกำลังกายให้มากขึ้นแต่สม่ำเสมอ หรือแม้กระทั่งคุณผู้ฟังอาจจะลาพักผ่อนในช่วงเวลาสั้นๆ เพื่อปรับสมดุลของร่างกาย อารมณ์และจิตใจ ข้อที่สองนะครับ จัดระเบียบการใช้ชีวิต คุณฟังอาจจะลองจัดลำดับความสำคัญของงานและเวลาในการทำงาน เช่น โฟกัสกับงานแต่ละชิ้นตามลำดับความสำคัญ หรือแม้กระทั่งกำหนดเวลาที่เราจะใช้ตอบอีเมลแต่ละวัน ซึ่งวิธีแรกๆที่ผมได้เลือกใช้ก็คือการ fix ไว้เลยว่าในหนึ่งวันเนี่ย วันวันต่อไปเนี่ยผมจะทำอะไรบ้าง ผมจะทำตารางก่อนที่ผมจะเข้านอน ซึ่งแผนที่ดีก็ควรที่จะเป็นแผนที่ยืดหยุ่นได้ใช่ไหมครับคุณผู้ฟัง มันควรเปลี่ยนแปลงได้ตามสถานการณ์ แต่สิ่งสำคัญคือลองให้คุณผู้ฟังได้วางแผนว่าในวันต่อไปเมื่อคุณผู้ฟังตื่นมาแล้วเนี่ยจะทำอะไร อาจจะตื่นมาแล้วทำอาหารเลยออกกำลังกายเลย หรือว่าตื่นมาปุ๊บเข้าน้ำอาบน้ำและเปลี่ยนชุด หลังจากนั้นคุณผู้ฟังอยากจะทำอะไรเพื่อผ่อนคลาย ก็แล้วแต่คุณผู้ฟังนะครับ วิธีที่สาม ผ่อนคลายความเครียดด้วยการทำกิจกรรมที่คุณผู้ฟังชอบ หรือสร้างความผ่อนคลายนอกเวลาทำงาน เช่น ดูภาพยนตร์ ฟังเพลง ออกกำลังกาย เล่นโยคะ ท่องเที่ยว ซึ่งเราควรเติมพลังในชีวิตด้วยการทำสิ่งที่เราชอบ ทำแล้วมีความสุข คุณฟังอาจจะถึงเวลาที่เราต้องมาทบทวนแล้วว่า มีอะไรในชีวิตที่เราอยากทำเพื่อสร้างความสุข แต่เรามักจะพูดอยู่เสมอว่าเราไม่มีเวลาให้กับมัน ลองแบ่งเวลาบางส่วนไปทำมันบ้างนะครับ เมื่อคุณผู้ฟังได้ลองเริ่มทำมันแล้วเนี่ย ที่เหลือสมองจะทำให้เราทำมันไปเรื่อยๆเอง วิธีที่สี่ ลดการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ อุปกรณ์สื่อสาร และจำกัดเวลาการใช้โซเชียลมีเดีย เพราะการที่เราใช้ชีวิตอยู่ออนไลน์ตลอดเวลาเนี่ย ซึ่งทุกวันนี้ผมยอมรับเลยว่าชีวิตผมแทบจะออนไลน์อยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เนื่องจากว่าพอออฟไลน์แล้ว รู้สึกว่าเมื่องานมันมาเนี่ย หากผมออฟไลน์อยู่แล้วผมไม่ได้รับรู้ว่ามันมีงานอะไรเข้ามาเนี่ย มันจะมีปัญหา ซึ่งจริงๆแล้วบางทีอาจจะเป็นการที่เราคิดไปเองอยู่นะครับ ว่าหากเราปิดโทรศัพท์บ้างเนี่ย เราจะเกิดความ วิตกกังวลนะครับ อาจจะคิดว่าหากเราปิดโทรศัพท์ไปแล้วหากเจ้านายไลน์มา เราอาจจะตอบไม่ทัน ซึ่งถ้าให้ผมแนะนำก็ลอง ก่อนที่คุณผู้ฟังจะนอนอาจจะปิดโทรศัพท์ไปเลยก็ได้ แล้วก็ค่อยมาเปิดตอนตื่นนอน ซึ่งผมมั่นใจว่าไม่น่าจะมีใครทักมาให้งานเราตอนที่เรานอนอยู่ตีหนึ่งตีสองอยู่แล้วนะครับ ข้อที่ห้า ปรับทัศนคติในการทำงานของเรา ลองจัดการความเครียดซึ่งเป็นต้นเหตุสำคัญของภาวะเบิร์นเอาท์อย่างหนึ่ง ที่ต้องเข้าใจเลยคือความเครียดในการทำงานเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ และไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายเสมอไปนะคุณผู้ฟัง ความเครียดในระดับที่เหมาะสมบ่งบอกถึงความใส่ใจในการทำงาน ถ้าคุณผู้ฟังทำงานแล้วไม่เครียดเลยเนี่ย ผมว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับ นอกจากว่าเราไม่ได้ใส่ใจกับงานเลย แต่ต่อให้คุณผู้ฟังไม่ใส่ใจ คุณผู้ฟังก็จะโดน feedback กลับมาอยู่ดี ซึ่ง ความเครียดเหล่านี้มันจะนำมามาซึ่งความรักในตัวเองและการเติบโตในชีวิต ถ้าเราเครียดอย่างมีศิลปะนะครับ รู้จักใส่ใจในงาน มันก็จะมีความเครียดที่ หากเราไม่เครียดเลย เราก็อาจจะไม่ได้ใส่ใจที่จะทำงานงั้นเลยก็เป็นได้นะครับ ข้อที่หก พัฒนาทักษะการปรับตัว adaptable การ communication และการแก้ปัญหา เพิ่มความยืดหยุ่นในการทำงานกับ coworker นะครับ เรียนรู้ที่จะไม่ปฏิเสธและสร้างขอบเขตในการทำงาน หากคุณผู้ฟังไม่เรียนรู้ที่จะปฏิเสธเลยยึดถือความสมบูรณ์แบบมากจนเกินไป ไม่เชื่อใจให้ผู้อื่นร่วมทำงานด้วย เราจะกลายเป็นบุคคลที่มีความทุกข์ในระยะยาวนะครับ เคร่งเครียดและแบกภาระงานที่มากจนเกินไป และข้อที่เจ็ด ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานหรือคนรอบข้าง พยายามหลีกเลี่ยงการสนทนากับบุคคลที่มองโลกในแง่ร้าย ใช้เวลามากขึ้นกับคนที่เข้าใจเราและมองเห็นคุณค่า ในตัวของคุณผู้ฟังเองนะครับ ซึ่ง หากอาการเบิร์นเอาท์ของเรามันไม่ได้มีความรุนแรงมาก และสามารถรักษาได้ด้วยตัวเองเนี่ย อันนี้ก็เป็นวิธีที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพนะครับ และผมขอเพิ่มอีกข้อหนึ่งก็คือ ผมแนะนำให้ว่าคุณผู้ฟังลองเลือกคนที่จะมาอยู่แวดล้อมรอบตัวเราเนี่ย ให้เป็นคนที่คิดในคิดมองโลกในแง่ดี สามารถเติมพลังให้กันและกันได้ ผมไม่ได้แนะนำให้ว่าให้คุณผู้ฟังไปตัดความสัมพันธ์กับคนที่ผมไม่ได้เอ่ยถึงนะครับ เนื่องจากว่าหากคุณผู้ฟังมีเพื่อนร่วมงานที่ตัดความสัมพันธ์ไปแล้วเนี่ย เมื่อเราเจอหน้ากันมันมันจะเป็นความรู้สึกที่อึดอัดมากๆนะครับ ผมมั่นใจว่าคุณผู้ฟังน่าจะเข้าใจดีว่าความรู้สึกนี้มันเป็นยังไง แต่การที่เรามี เพื่อนรอบตัวที่มีความคิดที่เป็นบวก มีประสิทธิภาพในการทำงานสูงเนี่ย มันจะทำให้ ชีวิตในการทำงานมันมีสีสันมากขึ้น เราสามารถไปทำงานได้มากขึ้น enjoy กับชีวิตมากขึ้นในที่สุดนะครับ นี่ก็เป็นบทความดีๆที่ผมนำมาให้คุณผู้ฟังในวันนี้ ผมมั่นใจว่าคุณผู้ฟังน่าจะได้ไอเดียอะไรดีๆ ไปต่อยอดในการทำงานมากขึ้นนะครับ แล้วเรามาเจอกันในบทความ ten minute article หน้านะครับ วันนี้ MINI Reader ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ